เจ้าบ่าวหายตัวไปหลังพิธีแต่งงาน ทิ้งให้ฝั่งเจ้าสาวงงอยู่หลายเดือน ก่อนรู้ความจริงลับสุดช็อกถูกเปิดโปงในเวลาต่อมาข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่สื่อต่างประเทศค่ะ ซึ่งเขาได้เล่าเรื่องราวของหญิงสาวชาวออสเตรเลียรายหนึ่ง เธอเพิ่งออกมาเล่าเรื่องราวสุดช็อกของชีวิตแต่งงาน ที่อยู่ได้ไม่ถึง1วันก็ต้องพังทลายลงอย่างไม่น่าเชื่อ โดยหญิงสาวซึ่งเปิดเผยชื่อว่าไคลี่ เธอเล่าว่าความฝันชีวิตคู่แบบนิยายของฉัน จบลงอย่างกระทันหัน เมื่อเจ้าบ่าวหายตัวไปกลางงานแต่งงานไคลี่เจ้าสาวผู้โชคร้ายเธอได้ตัดสินใจออกมาเล่าเรื่องราวสุดช็อกผ่านทางรายการวิทยุของออสเตรเลีย โดยเธอได้เริ่มเปิดใจว่าฉันมีชีวิตแต่งงานที่สั้นเอามากๆ และมันไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำ เราทั้งคู่จัดงานแต่งงานที่สวยงาม มีพิธี มีการถ่ายรูป ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ เขาน่ารักมากตอนถ่ายภาพ เหมือนเป็นรักแท้ของชีวิตฉันเลย ไคลี่กล่าวต่อ พร้อมระบุว่าเธอกับเจ้าบ่าวคบหาดูใจกันมานานถึง 6 ปี ก่อนที่จะถึงวันวิวาห์อย่างไรก็ตามไคลี่เปิดเผยต่อว่าชีวิตแต่งงานของฉันสิ้นสุดลงภายในไม่ถึง1วัน หลังจากเจ้าบ่าวหายตัวไปในช่วงงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส เขาหายไปตอนงานเลี้ยงเธอกล่าว โดยหญิงสาวได้อธิบายถึงความรู้สึกของเธอว่า ฉันรู้สึกสับสนและตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเอามากๆ สุดท้ายฉันต้องใช้เวลาคืนแรกหลังแต่งงานอยู่คนเดียว เพียงลำพังในห้อง เขาหายตัวไปเลย ฉันไม่ได้ยินอะไรจากเขาอีกเลยเป็นเวลาหลายเดือนไคลี่กล่าวในรายการวิทยุ พร้อมเผยว่าเธอต้องยกเลิกทริปฮันนีมูนที่วางแผนไว้ทั้งหมด และยิ่งรู้สึกอับอายมากขึ้นไปอีกเมื่อครอบครัว และเพื่อนๆโทรมาถามถึงสามี ที่ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหนณเวลานี้ไคลี่เล่าเพิ่มเติมว่ากว่าจะรู้ความจริงถึงสาเหตุที่เจ้าบ่าวรายนี้หายตัวไปก็ผ่านไปนานหลายเดือน หลังเกิดเหตุการณ์จากวันแต่งงาน โดยเธอเล่าว่าอดีตสามีของเธอมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกคนมาตลอดเขาคบกับผู้หญิงอีกคนอยู่ตลอดเวลา แต่กลับยอมให้เราจัดงานแต่งงานขึ้น เขาไม่ต้องการที่จะอยู่กับฉันเลย ไคลี่กล่าวด้วยความรู้สึกเจ็บปวดทว่ายังพีคได้อีก เจ้าสาวสุดอาภัพรักรายนี้เผยว่าเธอได้รู้ในภายหลังว่าผู้หญิงที่อดีตสามีของเธอแอบคบอยู่แบบลับๆนั่นก็คือญาติแท้ๆของเธอเอง ฉันไม่ได้เจอทั้งเขาและญาติคนนั้นเลย เพราะมันคงน่าอึดอัดมาก เธอกล่าวด้วยความรู้สึกขมขื่น โดยเธอกล่าวว่าแม้ตอนนี้ฉันจะสามารถก้าวข้ามฝันร้ายครั้งนั้นมาได้ และได้หย่าขาดจากอดีตสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ประสบการณ์ดังกล่าวก็ยังคงทิ้งร่องรอยในใจของฉันไว้ไม่น้อย ภายในรายการเธอถูกถามว่าคิดจะแต่งงานอีกครั้งหรือไม่จากทางพิธีกร ซึ่งไคลี่ตอบสั้นๆเลยว่าไม่ โดยไคลี่บอกอีกว่าจากเหตุการณ์แปลกประหลาดในวันแต่งงานยังคงเป็นเรื่องที่มักถูกพูดถึงอยู่เสมอ เมื่อเวลาผ่านไปลูกๆของฉันคิดว่ามันตลกมากๆ เธอกล่าวด้วยรอยยิ้มพร้อมระบุว่าลูกๆของฉันไม่ได้เกิดจากอดีตเจ้าบ่าวผู้ลึกลับคนนั้นแต่อย่างใด แม้เหตุการณ์ในวันแต่งงานจะกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครคาดคิด แต่ไคลี่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอสามารถลุกขึ้นมาใช้ชีวิตต่อไปได้ แม้จะมีบาดแผลในใจ เธอเลือกที่จะก้าวต่อไปในฐานะผู้หญิงแกร่งที่รักตัวเองและลูกๆ มากพอที่จะไม่ปล่อยให้ใครมาทำลายชีวิตของเธออีก เรื่องราวของเธอไม่เพียงแต่สะท้อนความซับซ้อนของความสัมพันธ์ของมนุษย์ แต่ยังเป็นบทเรียนถึงการฟังสัญญาณบางอย่างในความรัก และเตือนให้เรารู้ว่าการแต่งงานอาจไม่ใช่จุดจบของความฝันเสมอไป บางครั้งมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ความจริงที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ